สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลากันวันนี้ก็มาทำแคบหมูให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะวันนี้เป็น อี พี ที่หกสิบแล้วค่ะพี่น้อง อี พี ที่หกสิบค่ะ นี่ค่ะ อ่าน้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขั้นตอนวิธีการก็คือนำ หมูสามชั้นมาล้าง ทาเกลือแล้วล้างด้วยน้ำสะอาดสามน้ำค่ะแล้วก็ล้างด้วยน้ำส้มสายชูหนึ่งน้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็มาแล่ แล่ส่วนที่เป็นเนื้อออกไว้ทำหมูแดดเดียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่เป็นหนังกับมันนะคะนี่ค่ะ วันนี้ได้ประมาณโลสองขีดค่ะ นี่ค่ะโลสองขีด กุมพันก็ใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนค่ะ ใส่เกลือครึ่งช้อน ใส่น้ำส้มสายชูสองทัพพีค่ะ ใส่น้ำก็สามแก้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ น้ำเริ่มแห้งมันหมูเริ่มออกแล้วค่ะ มันหมูก็จะออกมาผสมกับน้ำนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ วันนี้เอาใช้กระทะใบใหม่นะคะ ลองใช้กระทะใบใหม่ดู ใบใหญ่ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดนิดนึงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก็จะให้ครูฤทธิ์คนไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง เดี๋ยวกุมพันก็จะทำเตรียมเครื่อง ทำปลาค่ะพี่น้องนึ่งปลา นึ่งปลาน้ำพริกสามรสสักหน่อย แซ่บๆจากบาทเนี่ยค่ะพี่น้อง นึ่งปลาด้วยค่ะวันนี้นึ่งปลา เมนูนึ่งปลาค่ะ เดี๋ยวให้ครูฤทธิ์คนให้ครูคำพันธ์ก่อนนะคะ อ่ะ ครูฤทธิ์มาทางนี้เลยค่ะ เดี๋ยวครูคำพันธ์เตรียมเครื่องก่อนค่ะ เตรียมเครื่อง เดี๋ยวยกเตานั้นออกก่อนนะ โอ๊ย เอาตรงนี้ ค่ะน้ำมันก็เริ่มออกแล้วค่ะพี่น้อง น้ำมันเยอะนะคะวันนี้มันเยอะ มันเยอะมากเลยค่ะ พี่ได้ใช้ทัพพีไหม ใช้ทัพพีไหม เอาทัพพีไหม ฮะ
ไม่ครับ
แล้วเอายาวๆนี่เหรอ
มันยาวเกินแต่มันก็เป็นสนิม
ฮะ
มันยาวไปนิดนึงแต่มันก็เป็นสนิม
มันดีเหรอ
อืม ด้ามมันสั้น
เราว่ามันดีวะสั้น พี่น้อง
กระเด็นโดนมือ
ฮะ
สั้นไปโดนมือ
จ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ดซอยกันได้ สามีภรรยากัน คุมพันกับครูฤทธิ์ค่ะพี่น้องซอยกันทำมาหากิน ช่วยกันทำงานร่วมด้วยช่วยกัน งานเราจึงจะประสบความสำเร็จ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องภูมิพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ วันนี้ก็น่าจะ ค่ำอยู่กับพี่น้องเพราะว่าคุมพันไปตลาดมา ไปตลาดโคคานมา ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงค่ะพอมีพออยู่พอกิน ช่องภูมิพันธุ์ตุลากันก็จะถ่ายทอดเกี่ยวกับ เทคนิคการสอนภาษาไทยค่ะเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะ โอ้น้ำมันออกไหลแล้วค่ะพี่น้อง อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของสืบสาน ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่ะ การจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นนะคะพี่น้อง คุณพ่อภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ แล้วก็การทำแคบหมู การทำหมูแดดเดียว การทำกับข้าวค่ะพี่น้อง ทำกับข้าวกับปลา แล้วก็ การทำไร่นาสวนผสมค่ะ วิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพี่น้อง พอมีพออยู่พอกินค่ะ แล้วก็สอดแทรกเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมด้วยค่ะเด้อแล้วก็ ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาค่ะ ก็เป็นวิถีการดำรงชีวิตของครูคำพันธ์นี่แหละค่ะจากชีวิตจริงนี่แหละค่ะ แล้วก็ครอบครัวครูคำพันธ์ ก็นำเสนอถ่ายทอด สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมความกตัญญู ความเพียรพยายาม การที่เราทำงานทุกอย่างเราจะต้องมีความเพียรพยายาม ความอดทนเราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆโดยที่เราไม่อดทนค่ะ ครูพันธ์ก็ นำเสนอตามประเด็นหลักของช่องที่ครูพันธ์ได้ อ่าได้ ตั้งวัตถุประสงค์ช่องไว้ค่ะ ครูพันธ์ก็จะต้องพูดอธิบายถ่ายทอด เทคนิคการสอนเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม อ่าก็ ไม่ได้มีขั้นตอนการทำอาหารอย่างเดียวนะคะเด้อ ก็ เป็นวัตถุประสงค์ของช่องที่ครูพันธ์ตั้งขึ้นมาที่จะต้องถ่ายทอดเกี่ยวกับ การทำคุณงามความดีความเพียรพยายามทำให้เราประสบความสำเร็จเราเจอปัญหาอุปสรรคการทำงานนี่เราจะต้อง อดทนแล้วก็จะต้องสู้ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สู้สู้สู้เลยค่ะพี่น้อง ถ้าเราไม่สู้ถ้าเราไม่อดทนเราก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ แม้กระทั่งการทำ ช่อง YouTube ก็เหมือนกันนะคะพี่น้องเราจะต้อง มีความอดทนมีความเพียรพยายาม เจอปัญหาอุปสรรคก็ต้อง ไม่ย่อท้อค่ะต้อง ต้องอดทนไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ ผ่านความยากลำบากไม่มีอะไรที่จะได้มาโดยที่เราไม่ลงทุน ไม่ลงทุน เราก็ต้องลงทุนในเรื่องของงบประมาณ สติปัญญากำลังกายกำลังทรัพย์ทั้งหมดนะคะพี่น้อง เราจึงจะ ประสบความสำเร็จ แม้กระทั่งทำช่อง YouTube ครูพันธุ์นี่ค่ะทำแคบหมูให้ เอฟ ซี ดูนี่ค่ะพี่น้อง ครูพันธุ์ก็ต้องเอ่อ ซื้อแคบหมูเออซื้อหมูสามชั้นวันละสามกิโลค่ะพี่น้อง วันใดที่ติดภารกิจก็ไม่ได้ทำ ต้องขออภัย เอฟ ซี เลยค่ะ แต่วัตถุประสงค์ก็คืออยากทำให้ เอฟ ซี ดูทุกวันเลยค่ะ แล้วก็ทำการทำอาหารต่างๆ ก็ทำให้ เอฟ ซี เราได้ดู กุมพันธ์ไม่ได้พูดเฉพาะเรื่องขั้นตอนการทำอาหารนะคะเด้อ อ่าชี้แจงให้พี่น้อง เอฟ ซี เราเข้าใจก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะที่ท่านก็ เข้าใจ วัตถุประสงค์ช่องของคุณครูพันธ์ตุลากันท่านก็ติดตามมาโดยตลอดขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆขอบพระคุณอย่างสูงเลยค่ะ ถือว่าท่านให้เกียรติกับครูพันธ์มากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่องครูพันธ์ วันนี้ก็เมนู เมนูนึ่งปลาด้วยค่ะพี่น้อง ปลานึ่งปลาสมุนไพร นึ่งปลาสมุนไพรสามรส เป็นปลา ปลาพันผัก ปลาห่อผัก แต่ภูมิพันธ์ก็ ก็เป็นผัก ส่วนใหญ่จะเป็นผัก ผักสุก นึ่งให้สุกสักหน่อยนึง ถ้าครูพันธุ์กลับบ้านครูพันธุ์ก็จะได้ถ่ายทอดเกี่ยวกับการ จักสานตะกร้าด้วยค่ะพี่น้อง แล้วก็พาคุณพ่อไปหาหมอ น่าจะอาทิตย์หน้าค่ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าที่กลับดู เข้าพรรษา หยุดยาว สามวันก็พอมีเวลาหน่อยหนึ่ง โอ้ น้ำมันออกหลายแล้วค่ะพี่น้อง น้ำมันหลายนะว่า หมูรุ่นเนี้ยน้ำมันเยอะ น้ำมันเยอะดี ได้น้ำมันเนี่ยเราก็เก็บน้ำมันไว้ใช้ ไว้ใช้ ก็เป็นจากที่เราทำ หมูแดดเดียวอะค่ะ เราก็จะได้ ประโยชน์หลายอย่าง ได้ หมูแดดเดียว ได้แคบหมู แล้วก็ได้น้ำมันค่ะ เราซื้อหมูสามชั้นมาทำค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นสูตรของครูอำพันธ์ ตุลากัน ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่ เป็น อี พี ที่หกสิบแล้วค่ะพี่น้อง ที่ครูอำพันธ์มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้ เอฟ ซี เราดูเนี่ยค่ะ เป็น อี พี ที่หกสิบ หกสิบแล้วค่ะ ซึ่งจาก อี พี แรกๆก็โอ้ย บ่ได้เรื่องได้ราวแล้วค่ะพี่น้อง มุนเอเล่เลยค่ะ ถึงติดกระทะ ถึงโบ ถึงโบฟูโบหยังนะคะพี่น้อง ทำครั้งแรกอะค่ะ มันมีปัญหาอุปสรรคไม่ประสบความสำเร็จล้มเหลว คุณพันธ์ก็พัฒนามาเรื่อยๆ เหมือนกับการทำงานของเราอะค่ะ ต้อง ถ้าเราเจอปัญหาต้องมุ่งมั่นพัฒนาหาสาเหตุของปัญหาว่าเอ๊ะเป็นอะไรนะ มันผิดตรงไหนอะไรยังไงเราก็ พยายามแก้ไขปัญหาลองผิดลองถูก ก็ทำให้เราประสบความสำเร็จด้วยค่ะพี่น้อง ไม่มีอะไรที่จะสำเร็จง่ายๆ โดยที่เราไม่ได้ ลงมือทำมีความ มุ่งมั่นตั้งใจในการทำ อดทนเอาด้วยค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ โอเคเลยค่ะพี่เพชร ตอนนี้ก็สับกระเทียมด้วยค่ะพี่น้อง ขออภัยครูพันสับกระเทียม สับกระเทียมเพื่อที่จะทำ หมูแดดเดียวแล้วก็ทำกับข้าวด้วย ขออภัยด้วยค่ะต้องทำงานคู่ขนานกันเพราะว่ามันที่มันค่ำค่ะพี่น้องมันดึก ทั่วจะได้กินโอ้ยากไรแล้วพี่น้องเอ้ย ทั่วที่เลิกโรงเรียนทั่วที่ หลายอย่างหลายแนว ก็ต้องอดทนเนาะ นี่ใกล้แล้วให้ให้แตกดีๆเลยนะคะคุณฤทธิ์ขาวันนี้ ให้แตกดีๆเลย ให้เขาแตกดีๆโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะแล้วอู้สวยสวยสวยวันนี้สวยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ คำพันหั่นกระเทียมเสร็จพอดีค่ะ โอ้ อ๋อน้ำมันพี่น้องเบิ้ง น้ำมันได้เครื่องกระทะเลยค่ะ คุณพันจะทำเผื่อคุณฤทธิ์ด้วยคุณฤทธิ์จะได้ทำเนื้อแดดเดียวสะดวก กระเทียมรอเลย โอเค เสร็จแล้วค่ะคุณฤทธิ์เดี๋ยวหาที่ตักออก ให้มันแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ อืมให้แตกอีกสักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ให้เขาแตกค่ะแตกป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะเลย นั่นเลยค่ะเอาอีกสักหน่อยหนึ่งชิ้นหมูก็ใหญ่พอสมควรนะคะวันนี้ ชิ้นหมูก็ใหญ่อยู่ พอแล้วค่ะคุณฤทธิ์ค่ะปิดไฟ ปิดไฟเทเลยค่ะ มา คำพันจะเทเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูการทอดรอบสองนะคะนี่ค่ะ เทปั๊บแล้วก็เทใส่ตรงนี้เลยนี่ค่ะแช่ไว้ประมาณสิบนาทีค่ะพี่น้อง เอามาเบิ้งกันนะคะ อ่ามาดูทอดรอบสองค่ะปึ๊บใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็จะจวดขึ้นมา นี่ค่ะ คนเลย เริ่มแตกแล้วค่ะพี่น้อง เริ่มแตกเริ่มฟูแล้ว ต้องคนไปเรื่อยนะคะต้องคนด้วย ต้องคนเขาด้วย ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะเราจะปิดไฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราจะปิดไฟแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ในนี้ก่อน เทเลยนะคะนี่ค่ะปึ๊บดู ทีเดียวแตกเลย นี่ค่ะพี่น้อง อันจะจัดใส่จานให้นะคะ จัดใส่จานให้ดูนะคะ อ่าวันนี้เป็นคลิปที่ อี พี ที่หกสิบค่ะพี่น้องคุณนะ เหลืองสวยเลยค่ะคุณฤทธิ์เห็นไหมคะ นะคะเดี๋ยวเสด็จให้เขาสลัดน้ำมันก่อนค่ะ เอา ให้เขาสลัดน้ำมันดีๆก่อนเขย่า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 ด้วยพี่น้องนี่ เขย่าเขย่าเขย่า นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวไปดู เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาถ่ายให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ จัดใส่จานเรียบร้อยแล้วค่ะ แคบหมูกุมพันค่ะ อี พี ที่หกสิบค่ะพี่น้อง งามงามค่ะกรอบกรอบค่ะ กรอบมากเลยค่ะ วันนี้ทั้งสวยทั้งเหลืองทั้งกรอบเลยค่ะ เคี้ยวนี่กรอบกรอบกรอบเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ เป็น อี พี ที่หกสิบนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันตุลากันพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ